เนี่ยดูมันดูมัน ใครบอกว่ามีแมวสองตัวมันจะได้มีเพื่อน เนี่ย มันจะได้มีเพื่อนจริง ๆ ด้วยนะสนุกกันใหญ่เลย นี่เออเอาเข้าไป เอาเข้าไป เนี่ยทั้งวี่ทั้งวันเล่นกัน เนี่ย ใครคิดจะเลี้ยงแมวสองตัวก็ดูให้ดีๆ เนี่ยเล่นกันทั้งวัน พังไม่พังก็รู้กันไป นะใครคิดจะเลี้ยงแมวสองตัวเนี่ยให้มันเป็นเพื่อนกันให้มันเป็นเพื่อนเล่นนี่แหละเพื่อนเล่น เห็นหรือยังเพื่อนเล่น เพื่อนเล่นของมัน เอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไปเพื่อนเล่นของมันนั่นได้เพื่อนเล่นได้เพื่อนเล่นไม่เลี้ยงแมวสองตัว แต่พอเล่นกันเหนื่อยเดี๋ยวมันก็นอนพัก นอนพักเสร็จ พอมีแรงเดี๋ยวมันก็เล่นกันต่อเอาเอาเอา เอา ชนข้าวชนของ เดี๋ยวถ้ามาเล่นกันแบบนี้เดี๋ยวมันก็วิ่งไล่จับกัน ชนข้าวชนของพังเสียหายนี่ มีแมวสองตัว มันจะได้มีเพื่อนเล่น เพื่อนเล่นจริงๆ